สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในรายการสโมสรสุขภาพค่ะเรามีนัดกันแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ
ครับผมนะครับวันนี้วันอังคารสิ้นเดือนครับสามสิบกันยายนนะครับแต่จริงๆแล้วเงินเดือนออกมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะ
อืม ใช่หมดไปแล้วอ่ะยัง
<laughs> ครับ <laughs> ยังยังนะ
<laughs> บางคนนะคะบางคนก็วันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราเป็นตอนพิเศษนะคะคุณเอิร์ธนะคะเราจะมีวิทยากรค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าประวัติของท่านเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวที่โอได้บอกไปเมื่อวานเจ้าของคำพูดว่าผมลาออกจากความทุกข์แล้ว
อือหือ ครับผม ครับผมนะครับเป็นผู้ชายหนึ่งคนครับซึ่งจากเดิมเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆเป็นคุณครูสอนว่ายน้ำวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถเดินได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนชีวิตมานั่งรถเข็นนะครับเคยมีความคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะครับแต่ว่าวันนี้
ค่ะ ใช่ อือฮึ
ลาออกจากความทุกข์แล้วเรียบร้อยเขียนหนังสือหลายเล่มนะครับก็เลยมีไอเดียดีๆจะมาฝากเรานะครับวันนี้เรียกว่าเราจะดูแลเรื่องของสุขภาพใจเป็นพิเศษ
ใช่เปลี่ยนความคิดนั้นไปแล้ว ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ใครกำลังมีปัญหาหรือว่าความทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะลองฟังเรื่องราวเนี่ยต่อจากนี้ไปดูรับรองว่าคุณจะได้กำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมนะครับ
กลับเข้ามาชมกันต่อนะคะในช่วงที่สองของสโมสรสุขภาพนะคะอย่างที่เกริ่นไปในช่วงเบรกที่แล้วนะคะช่วงนี้ค่ะเรามีเรื่องราวน่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยเพราะฉะนั้นสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง กับแขกรับเชิญของเราด้วยค่ะ
ครับผมนะครับอย่างที่คุยกันตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพเนี่ยนอกจากสุขภาพกายที่ดีแล้วสุขภาพใจก็ต้องดีด้วยบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องราวของสุขภาพกายที่ไม่ค่อยแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ อืม
ภาวะอากาศไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าใจแข็งแรงสักอย่างเนี่ยนะครับทุกอย่างก็จะไปได้สวย
อืม ถูกต้องแล้วเห็นด้วยนะคะ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญครับคุณกำพลทองบุญนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะต้อนรับเข้าสู่สโมสรสุขภาพด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะคงจะต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าสำหรับคุณกำพลทองบุญนุ่มนี่จริงๆแล้วเขียนหนังสือด้วย
ครับผม อือหือ
แต่ก่อนที่จะไปเข้าถึงรายละเอียดนั้นนะคะเดี๋ยวให้ให้พี่เอิร์ธโชว์ดีกว่านะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ
ครับผมเป็นหนังสือที่เราโชว์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลย
ค่ะนะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัตินะคะของตัวของเอ่อคุณกำพลเองนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณกำพลให้มากขึ้นแต่หลายคนที่อ่านหนังสือแล้วอาจจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทางคุณกำพลหรือว่าเราเรียกว่าท่านอาจารย์ดีกว่านะคะเล่าประวัติคร่าวๆก่อนดีกว่านะคะก่อนที่จะมาประสบกับอุบัติเหตุอ่า
ก็เคยรับราชการ
ครับผม
ค่ะ
นะเป็นอาจารย์สอนอยู่ในวิทยาลัยพละศึกษา
สอนอะไรเอ่ย
สอนวิชาพละศึกษา
สอนพละ
สุขศึกษาแล้วก็นันทนาการ
อ๋อ
เนี่ยที่วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทอง
ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นสถาบันพละศึกษา
ครับผมแล้วแล้วประสบอุบัติเหตุได้ยังไงครับ
ก็ไปสาธิตการกระโดดน้ำ
ครับ
ค่ะ
นะในสระว่ายน้ำ
อือหือ
นะกระโดดน้ำลงไปในท่าพุ่งเหลา
อืม
อ่าคือพุ่งอือหือ
ก็เลย พุ่งลงไปเลย ก็เกิดพลาดท่า
ครับ
ค่ะ
ทำให้ศีรษะเนี่ยไปกระแทกถึงพื้นก้นสระเลย
ครับผม
ก็มีผลทำให้กระดูกคอข้อที่ห้านี่หัก
อือหือ
ร่างกายส่วนล่างก็เลยเป็นอัมพาต
อื
แล้วก็
อืม
ม
พิการตลอดชีวิต
ค่ะ
ครับผมนะครับณณตอนแรกที่ที่เรารับรู้อาการอะไรเงี้ยครับก็ถ้าแน่นอนเนอะเรื่องของใจก็จะต้องแบบว่าอื้อหือมันเหมือนแบบคนที่เราเคยแบบสามารถทำอะไรได้เองอะไรเงี้ยครับตอน
อืม ค่ะ
ครับ
นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็กลุ้มใจนะ
ครับ
กลุ้มอกกลุ้มใจ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข
อืม
คิดมาก
อ่าใช่ใช่
คิดอยู่เสมอว่าเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย เราคงจะต้องใช้ชีวิตที่ติดอยู่บนเตียงแคบๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไปตนตลอดชีวิต และเราจะหาความสุขกับชีวิตได้อย่างไร
อืม
มันก็มองหาความสุขไม่เห็นนะ
อืม
ยิ่งคิดมันก็ยิ่งท้อแท้ใจ ก็น้อยอกน้อยใจในโชคชะตาชีวิต
ค่ะ เห็นบอกว่าถึงคิดมากถึงขนาดว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลยทีเดียว
อ๋อ
เราไม่ถึงกับจะฆ่าตัวตายหรอก
ค่ะ
คิดว่าโลกนี้ไม่เหมาะสำหรับชีวิตของคนอย่างเรา
อืมคืออาจจะ
อืม
ว่า
คิดน้อยใจว่าแบบทำไมมันถึงมาเกิดกับเรานะ
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ืม
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าจากเดิมที่เราเราแบบว่าร่างกายแข็งแรง
น้อยใจในวาสนา
ค่ะ
อยากไปไหนก็ได้ไปสมมุติว่าแบบอยากจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำมันก็จะง่ายสะดวกตอนนี้ก็เลยมันเลยเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพกายมา
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วแล้ววิธีการในการที่จะจะทำให้แบบจิตใจดีขึ้นคิดดีขึ้นนี่
อืม
ได้ไปเจออะไรเขาครับ
มันก็อาศัยความอดทน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาศัยกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
ญาติพี่น้องที่ให้กำลังใจอยู่เสมอๆ
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะมานอนคิดหมกมุ่นอยู่ในเรื่องเก่าๆ มันไม่มีประโยชน์แหละ
อืม ครับ
ค่ะ
สู้เราคิดหาทางออก หาอะไรทำที่มีประโยชน์มีสาระดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็ประมาณปีหนึ่ง
อื
ปีหนึ่ง
อืม
ม
ก็คิดเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่
ครับผม
หาทางออกปีหนึ่ง
อื้อฮือ
ครับผม
ก็นานเหมือนกันนะคะ หนึ่ง ปีนี่
และและและที่มาต่างๆนานาที่นะตอนนี้นะครับกลายเป็นหนังสือจิตสดใสแม้กายพิการหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของประวัติใน ดี วี ดี ที่เดี๋ยวเราจะมีแจกแล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับเป็นบทธรรมะได้ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาธรรมะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็เห็นว่าในช่วงชีวิตที่เหลือเนี่ย เราควรจะหาสิ่งที่เป็นสาระกับตัวเอง
ครับ
ก็ไม่มีอะไรดี และเป็นสาระที่สุดเท่ากับการสนใจกับธรรมะ
ค่ะ
อืม
<laughs> หันมาสนใจกับธรรมะก็เลยศึกษาธรรมะ จากการอ่านการฟังแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
ค่ะ และก่อนที่จะเข้าหาธรรมะตอนแรกนี่
อืม
คือมีใครจุดประกายคะอาจารย์หมายถึงว่ามีอาจารย์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับ
ถึงคิดว่าต้องเข้าหาธรรมะถึงจะได้ทำให้เรามีความสุขได้กับชีวิตที่เราเป็นอยู่
แรงบันดาลใจที่สำคัญเนี่ย ก็คือคนใกล้ตัว
ค่ะ
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่ท่านสนใจเรื่องธรรมะมาก่อน
อ๋อ
อื
ท่านว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี
ม
ครับ
เนี่ยสิ่งที่เนี้ยสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยควรจะ มอบให้ลูกได้เอามาปฏิบัติบ้าง
อ๋อ อือฮะ
ก็อาศัยแรงบันดาลใจใกล้ตัวก็เลยหันมาสนใจ
ค่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมที่ดีมากก็คือคนใกล้ตัวเนี่ย
ครับผมนะครับแล้วก็เป็นเป็นบุคคลที่ชี้นำทางที่ดีเพราะว่าอย่างที่ที่เราเคยอ่านมาหรือว่าได้ยินข้อความเนอะปกติแล้วถ้าพ่อแม่ให้ลูกให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สินอะไรไปเนี่ยถ้าพ่อแม่ตายไปก็หมดแต่ถ้าให้ความรู้ให้ความเข้าใจยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมะก็จะ
อืม ค่ะ
ครับ
ติดอยู่กับตัวเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับผมธรรมะบอกอะไรเราบ้างครับ
โอ้ธรรมะเนี่ยสอนอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะที่เราศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ
ธรรมะเนี่ยสอนให้เรารู้จัก วิธีคิด
ครับ
ที่เป็นเหตุเป็นผล
ครับ
สอนวิธีการปฏิบัติสอนให้เราแก้ปัญหาชีวิต
อือหือ
ให้พึ่งตนเอง
ครับ
มีตนเองเป็นที่พึ่ง
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยและที่สำคัญมากก็คือ
อืม
พอเรามาปฏิบัติแล้วมันแก้ปัญหาตัวเองได้
ครับ
แล้วก็ได้ที่พึ่งที่พึ่งได้
อืม
พบกับความสุขโดยที่ไม่ต้องแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก
อ๋อ
สุขภาพจิตมันดี
ค่ะ
อือหือ
เนี่ยและได้วิธีคิดที่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตที่น่าสนใจมากอยากจะมาแบ่งปัน
ครับผม
ค่ะ
ให้เราคิดว่า คุณค่าของความหมายของชีวิตที่แท้จริงนั้นเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทองมาก
อืม
อื ม
ๆแล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่การ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง
ค่ะ
ครับ
ๆหรือแม้แต่ คำสรรเสริญเยินยออันนั้นก็ไม่ใช่คุณค่าและความหมายของชีวิต
อืม
แม้กระทั่งร่างกายที่สวยสดงดงาม
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ความหมายของชีวิต
อ๋อ
คุณค่าของความหมายของชีวิตนั้นอยู่ที่จิตไม่มีทุกข์เนี่ย เป็น
อืม
อืม
ค่าที่ ที่แท้จริง
ครับผมนะครับเหมือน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 อย่างอย่างอย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งพิมพ์เป็นครั้งที่สิบแล้วเนี่ยนะครับได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับคือตอนแรกผมอ่านผมก็สะดุดเลยบอกว่าลาออกจากความทุกข์แล้วก็คือเรื่องของทุกข์ใจนั่นเองคือถ้าตัวเราไม่ตัดสินใจที่จะแบบเลิกทุกข์ซะมันก็คือทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวเรานะครับณตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านที่นั่งดูอยู่ทางบ้านอาจจะบอกว่าแบบมีปัญหาคล้ายๆกันบางคนพอมองเห็นแบบตัวอย่างเป็นของคุณกำพลแล้วเนี่ยครับโอ้โหปัญหาคุณกำพลเยอะมากบางท่านก็เป็นปัญหาเล็กๆอยู่เลยนะครับอาจจะเครียดเรื่องของภาวะเศรษฐกิจธุรกิจการงานหน้าที่การงานเรื่องปัญหาลูกที่บ้านนี้มีมีกำลังใจหรือว่าแบบอยากจะเล่าอะไรไหมครับว่า
อยู่ที่จิตใจเลย ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ หน้าที่การงาน
ว่าแบบเป็นเคสง่ายๆคิดง่ายๆ
เกี่ยวกับเรื่องกำลังใจ
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยก็อยากจะบอกว่า คนที่มีร่างกายที่พิการหรือมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย เราอย่าไปคิดหมกมุ่นอยู่กับร่างกาย
อืม
เนี่ย
อืม
จิตใจเนี่ยเราสามารถที่จะไม่ทุกข์ได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปคิดวิตกกังวลเรื่องร่างกายเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์สองต่อ
อืม
สอง
กายก็ทุกข์ใจก็ทุกข์
อ๋อ
อืม ยิ่งยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่เลย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ร่างกายที่ป่วยไข้นี่ก็รักษากันไปตามหน้าที่แต่ทำจิตทำใจไว้ว่าหายก็ดีไม่หายก็ไม่เป็นไร
อือหือ อ๋อ
นะไม่หายก็ไม่เป็นไรนะ บางทีเราต้องรู้จักยอมรับความจริง
อื
เออส่วนสำคัญ
ในสิ่งที่เป็น
ม
เลยเนาะ
กับเรานะเห็นว่าความป่วยไข้เนี่ยเป็นธรรมดาของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
นะมองข้อดีในความป่วยไข้ให้ได้ อย่างน้อยการเจ็บป่วยเนี่ยทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง
อืม
ทบทวนตัวเอง
ค่ะ
เราจะได้บทเรียนของชีวิต เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า
เออ
ใช่
สังขารนี่มันไม่แน่นอนแล้วนะ
ใช่เพราะว่าอย่างบางทีนะคะ
อ่าฮะ
ต้องยอมรับนะคะคุณเอิร์ธว่าผู้ป่วยหลายคนเนี่ยบางทีแบบเกิดอาการป่วยเรื้อรังหรือว่าป่วยเจ็บออดๆแอดๆก็รู้สึกว่าตัวเองมีความท้อแท้
ครับ ครับ
และไม่อยากที่จะแบบต่อสู้หมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ
แต่แต่แต่อย่างแง่คิดของคุณกำพลบอกถูกเลยนะครับด้วยด้วยภาวะที่เร่งรีบของโลกปัจจุบันตื่นเช้ามาเราจะต้องแบบรีบตื่นไปทำงานทำงานเสร็จแล้วก็จะต้องพักกินข้าวกลางวันกินข้าวกลางวันรีบกลับเข้าทำงานทำงานเสร็จบางคนมีลูกต้องรีบไปรับลูกที่โรงเรียนกลับมา
เออ อืม ค่ะ ใช่
ต้องทำนู่นทำนี่ทำงานบ้าน
ชีวิตดูแบบ
นอนตื่นเช้ามาทำอีกแล้วแต่ถ้าเวลาช่วงของการป่วยเออใช่ถูกต้องมันได้อยู่กับตัวเอง
ครับอยู่กับครอบครัวด้วย
ได้ถามตัวเองเออ
อ่าฮะได้อยู่คนใกล้ตัวได้ได้ได้คิดได้ได้ได้มองโลกแบบละเอียดขึ้น
เออ อืมได้เห็นสัจธรรมของชีวิตนะ
ค่ะ
ว่าสังขารทั้งหลายเป็นเรื่องธรรมดาความป่วยไข้
อืม นะคะใครก็หนีไปไม่พ้นใช่ไหมคะและใน
อืม
เออ
ปัจจุบันนี้ค่ะ เอ่อ ชีวิตใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานด้วยค่ะ
ก็แบ่งปัน เป็นอุทิศ ชีวิตให้เป็นอุปกรณ์ของพระธรรม
ครับ
ค่ะ
แบ่งปันแง่คิดกำลังใจกับผู้ที่สนใจ อันนี้เป็นงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับผมนะครับศึกษาเรื่องธรรมะมามานานหรือยังครับ
อืม
ก็ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อย สามสิบแปด
สามสิบแปดมา
ศึกษาและปฏิบัติมาเรื่อยๆ
โอ้โหนานแล้วนะเนี่ย
ที่จริงช่วง
ค่ะสิบกว่าปี
พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดไปเริ่มการปฏิบัติธรรม
ครับ
ค่ะ
แต่ศึกษามาตั้งแต่สมัยพิการใหม่ๆปีแรก
อืม
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับผม
ค่ะ
กระทั่งปัจจุบันนี้
นะครับ
ก็สามสิบปีของความป่วยไข้
ค่ะสัง แต่แต่สังเกตนะคะว่าหน้าตาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส
อือหือ สดใส
เออ สดใสผิวพรรณดีทุกอย่างเลยอยู่ที่จิตใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ก็สำคัญที่ว่า
ค่ะ
สิ่งทั้งหลายในโลกนี้มันมีสองด้าน
อือหือ
นะเป็นของคู่กัน
ครับ
มีมืดก็มีสว่าง
อ๋อ
มีทุกข์ก็ต้องมีสุข
ก็ต้องมีสุข
มีผิดหวังก็ต้องมีสมหวัง
อืม
ครับ
เพราะนั้นถ้าหากว่า เราชีวิตอยู่ในแง่ลบเนี่ย เรามองทางด้านบวกบ้าง เราจะมีกำลังใจนะ
คิดบวก
อ๋อ
ต้องคิดบวก
เหมือนเหมือนเหมือนอย่างแบบว่าที่หลายๆคนบอกนะว่าแล้วก็ในหลักธรรมก็บอกเหมือนกันนะว่าเกิดมาเราก็จะต้องได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้ทุกรูปแบบจะเรียนรู้ด้านสมหวังอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ใช่นะค่รับเพื่อที่เราจะได้ถ้าเรียนรู้ผิดหวังเราจะได้เห็นคุณค่าของความสมหวัง
<laughs> ค่ะ ใช
ครับ
เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับผม
โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าได้กำลังใจขึ้นมาเยอะทีเดียวนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะ
ครับผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ปิดท้ายนิดนึงได้ไหมครับมีอะไรอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งรอบตัวเรื่องของตัวเองรวมถึงหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาวะทางร่างกายคล้ายๆกับคุณกำพลด้วย
ค่ะ
ครับ ก็มันชีวิตเรามีทางเลือก นะ
อืม
เรามีร่างกายกับจิตใจ ถ้าร่างกายป่วยไข้นี่ ก็รักษาใจไม่ต้องเป็นทุกข์ เรายังมีทางเลือกมีทางออกเสมอ
ค่ะ
จะท้อไปทำไม จะทุกข์ไปทำไม ในเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่